โลกทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมาก เพราะฉะนั้นถ้า เราเป็น global citizen แล้วเรายังอยาก <laughs> อยู่ในเทรนด์โลกตรงนี้อยู่ เราก็ควรที่จะเริ่มหันตัวเองเข้ามาศึกษาตรงนี้ได้แล้วครับผม สวัสดีครับ ชื่อนันนะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ครับผม ตอนนี้ทำฟรีแลนซ์อยู่ครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำทั้งงาน full time part time แล้วก็ฟรีแลนซ์ครับ ใน professional field ที่ทำมาเนี่ย จะไปทางด้าน study abroad แล้วก็อาจจะมีงานล่ามบ้าง เป็นช่างภาพก็เคยเป็นเหมือนกันครับผม ที่มองหาตรงนี้คือก็มองถึงอะไรที่เราจะได้เรียนรู้อะไรที่เราจะอยู่กับมันได้นานๆ เหมือนเป็นอะไรที่แบบเป็น sustainable ใน long term ตรงนี้ เราอยากมาทำงานทำอาชีพในฝั่ง corporate world มากขึ้นฝั่ง digital มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นที่สายงานอะไรก็ตามที่ได้ไปทำมาเนี่ย มันจะเป็นโลกของเราที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็แบบกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ โลกทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องมาก เพราะฉะนั้นถ้า เราเป็น global citizen แล้วเรายังอยาก <laughs> อยู่ในเทรนด์โลกตรงนี้อยู่ เราก็ควรที่จะเริ่มหันตัวเองเข้ามาศึกษาตรงนี้ได้แล้วครับผม Adaptivity รู้จักผ่าน Instagram พอเริ่มจาก Instagram ปุ๊บ วันนั้นเราว่างเรามีเวลา เราก็เลยได้ลองเข้าไปดูบนเว็บไซต์เขาดูว่าเป็นยังไง คือ Adaptivity เนี่ยจะมีตัว assessment ของเขาเอง assessment ก็จะบอกว่า หนึ่ง Digital Mindset ของคุณตรงนี้อยู่ใน level ประมาณไหน อันนี้ที่เขาสามารถกะเกณฑ์แบบ evaluate ให้เราได้ แล้วก็ สอง ถ้าเกิดว่าเขาต้องแนะนำภายใน เจ็ด สายงานตรงนี้ใน seven archetypes ตรงนี้แบบไหนที่ดูแล้วมันจะเหมาะกับเรา สิ่งที่เราค้นพบจากตรงนั้นก็คือมีหลายอย่างที่เขาเขาพยายามทำความเข้าใจทำความรู้จักเราโดยที่เขาอาจจะไม่ต้องทุ่มเทมากขนาดนั้นก็ได้ มีบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปแต่เราอาจจะมองไม่เห็นตรงนี้ แต่ว่าเหมือนเขาก็เหมือนจะคอยดึงจุดตรงนั้นออกมาที่เรามองไม่เห็น ดึงให้เราออกมาเห็น คือมันก็มีสายงานที่เขาเริ่มแนะนำมาให้เราดู แต่ปรากฏว่าเหมือนสายงานที่แนะนำมาให้ดูเนี่ยมันมีอันนึงที่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยอยู่ในหัวในความคิดมาก่อนเลย เพราะเราไม่รู้มันคืออะไร แต่ เขาก็แนะนำขึ้นมาให้เราจนเราตัดสินใจว่าเราไปลองทำ research ดูว่าเออสายงานนี้เป็นยังไงแบบไหนบ้าง อันนั้นก็คือสายงาน ยู เอ็กซ์ ครับผม ทีนี้ในส่วน part แรกที่เกิดขึ้นก็คือแต่ละ session ที่เวลาเราเรียนไปเสร็จแล้วเนี่ย mentor อาจจะให้ assignment บางอย่างของเรามาให้เราลองไปดูลองไปทำมา บางอย่างเนี่ยบางทีเราเรียนเราอาจจะเข้าใจไปบ้างแต่บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมด เพราะฉะนั้น mentor ก็จะมีวิธีในการอธิบายของเขาให้ให้เราเข้าใจมากขึ้นในบริบทที่เราควรเข้าใจตรงนั้น และในขณะเดียวกัน mentor ก็จะคอยเหมือนทำ evaluate หรือว่าคอย assess แล้วก็ keep tracking กับ progress ของเราไปด้วยว่า ว่าเราอยู่ในจุดไหนเราอยู่ใน level ไหนเราของความเข้าใจของเราการที่เราจะ move on เดินออกไปข้างหน้าตรงนี้ ตรงนั้นพอได้ความรู้ได้เรียนรู้ได้อะไรมาเบื้องต้นระดับหนึ่งก็ลองมาทำ case study กันดู ตัว goal ของเราที่เราตั้งกันไว้เนี่ยก็คือ เราอยากจะเรียนแล้วก็มีความรู้ตรงนี้ เพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้แล้วก็ไปลองทำชิ้นงานที่เป็น case study ขึ้นมาสำหรับเก็บไว้เป็น portfolio และ portfolio ตรงนี้สุดท้ายเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ประกอบกับ resume ของเราแล้วก็ไปใช้ในสมัครงาน อย่างตัว case study ที่เพิ่งทำไปอันล่าสุดนะครับผมเพิ่ง publish ออกไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง ชื่อ Online Communities for Millennials and Gen Z Flexitarian during โควิด สิบเก้า ดูว่าทั้ง Gen Y Gen Z เนี่ยเออพวกเขามีการ maintain ในตัวที่เป็นแบบ diet ของเขาหรือว่าแบบ healthy eating ของเขายังไงบ้างในช่วงโควิดตรงนี้ ก็เลยได้เริ่มทำออกมา เราอยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยกับ resume ของเราแล้วก็โปรไฟล์ของเราตรงนี้ที่เรามีเนี่ยขอลองสมัครตรงนี้ก่อนได้ไหม ด้วยความที่โชคดีหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากสมัครไป สาม ที่นี้ก็มีหนึ่งในสามเนี่ยติดต่อกลับมาค่อนข้างไวเหมือนกัน ว่าเขาสนใจในโปรไฟล์ของเรา แต่ก็อยากจะเรียกเรานัดไปสัมภาษณ์ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาครับ ถ้าเกิดถามตรงนี้ส่วนตัวก็คือถือว่าเป็น breakthrough ในระดับหนึ่งเหมือนกัน เกินกว่าที่เรา expect ไว้ เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้ expect ถึงขั้นที่เราจะได้ทำ test แล้วก็รอการพิจารณาอะไรตรงนี้ในรอบถัดๆไปของการ interview เหมือนกัน ความมั่นใจเรามีมากขึ้น ความรู้ตรงนี้เรามีมากขึ้น เรารู้สึกเริ่มมีทิศทางในการเดินต่อไปมากขึ้นว่าถ้าเราจะต้องการเดินมาในสายดิจิทัลตรงนี้ โดยตอนนี้ที่เราเน้นไปที่ ยู เอ็กซ์ เนี่ยเราสามารถเดินไปทางไหนได้บ้าง ด้วยด้วยความรู้ดีๆ ด้วยข้อมูลด้วยประสบการณ์ หรือว่าด้วยกำลังใจดีๆ ที่เรามีได้จาก mentor ที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้เรากล้าที่เราจะออกไปเผชิญตรงนี้ เหมือนเราได้เอาตัวเองออกจาก comfort zone ออกไป เพราะว่าอะไรบางอย่างที่มันอยู่กับตัวคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์หรือแม้แต่ personality บางอย่างของคุณเองเนี่ยอาจจะอยู่กับเราแต่เราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ และบางอย่างที่เรามีอยู่แล้ว mentor เขาก็จะช่วยเสริมให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกทำให้คุณเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ สิ่งที่เราสามารถเปรียบเทียบได้ง่าย ๆ ก็คือให้นึกถึงว่าเรากำลังเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่ง ในระหว่างทางเนี่ยบางทีเราเดินทางไปคนเดียวถามว่าทำได้มันอาจจะทำได้ แต่ถ้าเกิดพูดกันตามจริง บางทีกว่าเราจะเดินไปถึง เราอาจจะเดินอ้อมไปตรงนู้นทีตรงนั้นทีตรงนี้ที ทีนี้มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามี mentor ตรงนี้มา แล้ว mentor เขาเป็นคนคอยช่วยแนะนำกับเรา ก็เปรียบเสมือนเรามีแผนที่ ตรงนี้เป็นส่วนช่วยให้เราไปถึงเส้นทางได้ไวมากขึ้น อาจจะดูถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่กำลังเปลี่ยนสายงาน หรือว่าคุณอยากจะย้ายสายงานมาสายดิจิทัลตรงนี้มากขึ้น คุณอาจจะยังไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนว่าคุณจะเดินไปทางไหนดี หรือว่าคุณจะทำยังไงต่อไปดี ก็ให้ลองมาใช้บริการ mentorship โปรแกรมตรงนี้ดูนะครับผม คุณไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่ผมพูดก็ได้ แต่ว่าคุณต้องลองมาดูด้วยตัวคุณเอง